สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1คู่ที่1นะครับ ขึ้นไป กระดานที่1คู่ที่1เอาละ เป็นปุ่มหรือเป็น โจรนะครับน่าจะเป็นของโจร มานี่ ขึ้นไป มานี่เสียบไป เอาละ ส่งขึ้นไป ต่อไปแล้ว งานนี้ แทรกออกมา ค้ำไว้ก่อน2 ไป 6 ขึ้นนี่ เพราะว่าที่เหลือขยับยากนะครับ มานี่ ไปทรงนี้ <laughs> เสียงข้อความนะครับ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม คู่แข่งกำลัง พินิจพิจารณาอยู่ นะครับมานี่ครับ แทรกขึ้นไปเข้าฮอตเลยดีกว่า ชิงจังหวะตัวนี้ เอาแล้วครับกินคนละตัวแล้ว เอาไงดี แทรกกินเลยดีกว่า เขาอยากกินด้วยก็ปล่อยเขากิน เพราะว่าเขากินแล้วฮอตเขาจะต้อง ไปไม่รอดนะครับ บีบให้เข้าทางนี้ บีบให้เข้าทางหมายเลข24ไม่เข้าเพราะเขารู้ดีว่า มันจะเสียนะครับ ไป จำเป็นต้องเข้าแล้วครับเพราะว่ามันหมดตัวเดิน ถ้าเราปล่อยให้กิน1ไป แล้วก็8ไป4แล้วเขาก็กิน เราก็กิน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 โอเค ไปครับ ไป กิน กิน กินนะครับ ช่วงนี้กินอย่างเดียว ยึดนี่ก่อน มานี่ โยงมานี่ เดินได้ตัวเดียว จับนี่เรียบร้อยครับ ยึดหมดแล้ว กิน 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 ขึ้น มานี่ ขึ้น มานี่ ขึ้น เป็นอะไรเนาะนี่ เป็นแต้มอะไร ต่อตัดข้างนะครับ มานี่ ต่อตัดข้างเหมือนกัน ไปนี่ครับ แทรกกิน หนี มานี่ อุด มานี่ ตากด ตากด ไปนี่ เตรียมต่อ2 22 15 94ได้ไหม ได้สิเนาะนั่นนะครับ 22 15 94 ต่อ2เข้าฮอตไป เขาก็เร่งมาเข้าฮอตเราก็ปิดมุมก่อน อย่าเพิ่งไปเผลอเข้ากินหมายเลข30ก็พอนะครับ เป็นเรื่องแน่ ถ้า31เดิน27เขาจะโดนต่อ3นะคอยดูนะไม่เชื่อน่านแหละครับผมเห็นพอดีเฮ้ย มันไม่ได้นี่หว่ามันยังไม่เข้าฮอต <laughs> โทษทีนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรก็โดน2อยู่หรอกผมนึกว่าแต่ผมเข้าฮอตไปแล้วนะครับผมกำลังจะบอกว่าผมจะโยงฮอตจาก25มาหมายเลข4ว่างั้น <laughs> แต่ลืมไปว่าตัวเองยังไม่เข้าฮอตเอา คู่แข่งกากบาทออกเฉยครับ เพราะรู้ตัวว่าจะโดน2กากบาทออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตหยุดเวลาเนาะ ดีกว่าปล่อยให้ท่านผู้ชมนั่งรอนะครับ มาครับคู่แข่งเกมที่2เมื่อสักครู่คู่ที่1คู่แข่งปล่อยเวลาหมดนะครับไม่รู้เพราะอะไร ก็รูปแบบเสียเปรียบนั่นแหละครับตามสไตล์แหละนะครับ พอเสียเปรียบมาก็ธุระเยอะ <laughs> พอได้เปรียบไม่ค่อยมีธุระหรอกนะครับ พอเสียเปรียบเมื่อไหร่ธุระเยอะเยอะนะครับ คนนั่นคนนี้มาหาอยู่เรื่อยเลย เรียบร้อยเสร็จผมครับคนนี้เสร็จผม หลงกลนะครับผมเนี่ยครับ หลงกลเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปลงในคลิปสั้นนะครับช็อตนี้ เนื่องจากคู่แข่ง ตกหลุมพรางเรานะครับ คู่แข่งอาจจะไม่ค่อยได้เจอแต้มนี้หรือเปล่านะครับ คู่แข่งตกหลุมพรางแล้วเนาะนี่คือเฉลยนะครับ นี่เนาะเราก็ขึงเลยนะครับไม่ต้องสนใจเขาฆ่าฮอตอยู่แล้ว26 22อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเขาแทงอยู่แล้ว เขาไม่ปล่อยโอกาสแน่ๆคิดว่านะ <laughs> หรือว่าจะดึงอีกหนึ่งจังหวะ ถ้าดึงอีกหนึ่งจังหวะไม่อาจจะไม่ได้ฆ่าแล้วนะถ้าเดิน32 27ต้องฆ่าจังหวะนี้เลยนะครับต้องฆ่าจังหวะนี้เลยถ้าเกิดเป็นฝั่งคว่ำเนาะ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเสมอนะ เราชนะนะครับเดินไหนก็ช่าง25 26ชนะหมดนะครับ ผมเคยทำคลิปนี้ลง ให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ เดินไหนก็ช่างชนะหมด จะ25หรือ26เหมือนกันนะครับมาคอยดู แต่อย่าผิดนะ อย่าผิดเด็ดขาด ถ้าเราผิดก็ได้แค่เสมอ ถ้าเราเดินถูกชนะแน่นอน ตอนนี้ เขาเดินได้ตัวเดียวแล้วแต่เราเดินได้2ตัว มาครับ อย่าผิดเด็ดขาด หนึ่งแหละเขาจะต้องฆ่าฮอต หมายเลข22คือเป้าหมายของเขา เราเอาฮอตขยับมานี่ก่อน ขยับมานี่ก่อน ใช่ไหมล่ะเขาจะฆ่าเราเนี่ยเราต้องหนีก่อน ต่อไปเราจะยืดเส้นกลางถ้าเขาจับหมายเลข14เราก็เข้าหมายเลข32กินฟรีชนะเลยแต่ถ้าเขาเข้ามุมแบบนี้เราก็เข้า32จบแล้วครับท่านผู้ชม เกมมันจบแล้ว คว่ำหนีไม่รอดนะครับ ยังเก่งก็สวิงไปฝั่งนู้น นะครับอย่างเก่งก็สวิงไปฝั่ง25 22 29นะครับเราก็ ตรึงกำลังจบเลยหนีไม่ออกนะครับ นี่คือสาเหตุที่มันชนะนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปกังวลสำหรับแต้มนี้นะ ชนะชัวร์ นะครับก็แค่ขาฮอตก็จบข่าว อย่าผิดจังหวะก็พอนะครับนี่นะครับ โอเคครับแต้มนี้ ไปครับ มานี่ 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 เอาตัดข้าง มานี่ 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 สามเหลี่ยมสั้น มานี่ ขึ้นไป เอาโดนง่ายๆเลยทีนี้ <laughs> โดนง่ายไปไหมดอกนี้ ไปแล้วครับใบไม้ร่วงเลยทีนี้ โดนง่ายไปครับดอกนี้อันเมื่อกี้นี่ก็ยังพอว่าเป็น อะไรที่เป็นปริศนาอยู่นะแต่อันนี้ไม่ใช่ปริศนาแล้วครับ อันนี้เรียกได้ว่าตึ๊บเลย โดนง่ายไปนะครับ จับกินเฉยๆนี่แหละ กิน กินคู่แข่งยอมครับเนี่ยสปิริตดีมากครับถึงแม้ว่าเขาจะแพ้แต่เขาก็เดินนะครับ มาครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานนะครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดาน มันจะได้เหมือนกัน ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป อะไรเนาะเกมอะไรเนาะเนี่ย ขึ้นไป แม่มันเดินอะไรอย่างนี้ <laughs> มันทำไมมันเดินอะไรอย่างนี้ สี่ตัวเรียงกันได้เลย เหมือนตอนเด็กๆที่หัดเล่นหมากฮอสเนี่ยเนาะเดินแบบนี้นะครับ เดินแบบว่าจับคู่กันมาตลอด โอ้แน่นอนเลยคนนี้คิดได้ไงวะ ต้องรำลึกถึงอดีตแน่ๆเลย สมัยเป็นเด็กเดินใหม่ๆอ๋อก่อร่างสร้างตัวมาเป็นทรงนี้ เดินให้กินเลย แทรกเข้าฮอต นี่แหละครับ โทษฐานของการเปิดตูด เปิดฐานมันก็จะมีข้อเสียแบบนี้ คู่แข่งก็มีโอกาสหลุดเข้าฮอตได้ง่ายๆนะครับ ต่อ มานี่ ขึ้นนี่ครับ ไปนี่ กิน จับกิน เรียบร้อยครับ อย่าเดินแบบเดิมเลย ไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำเดินปกตินี่แหละ ไม่ต้องไป มีศิลปะอะไรมาก เดินให้มันมั่นคงถาวรพอ อ้าวยังไปอยู่บัดนี้ แปลงแซงแปลงแซงไปแล้วบัดนี้ มาครับ ไม่รู้ไปซ้อมมาจากไหนเนาะแบบนี้ มานี่ ไป ต่อ มานี่ หนีซะพ่อ ไปเข้าฮอตไปครับ ไปเฉยๆนี่แหละ มานี่แหละเอาไปเฉยๆนี่แหละครับ หลุดแล้ว เรียบร้อย หลุดแล้วครับ กินไปเฉยๆนี่ ไปนี่ครับ ดักได้หมดแล้วตอนนี้ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ มาที่เดิม